สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีและยะลา
วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปลานเฟื่องฟ้าทักษิณราชนิเวศตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสทรงร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามแก่ผู้ล่วงลับภายในสุสานเฟื่องฟ้ามีนายสูไฮมีมาเกะโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านเขาตันหยงนำผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านบ้านเขาตันหยงบ้านโคกสยาและบ้านตือลาขอปาลัดตำบลกะลุวอเหนือร่วมพิธีสวดขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับจากนั้นร่วมกันสวดดูอาถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ สุสานเฟื่องฟ้าเป็นสุสานเก่าของชาวมุสลิมบ้านเขาตันหยงเมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจึงปรับปรุงพื้นที่เป็นลานเฟื่องฟ้าและพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิธีทำบุญทางศาสนาอิสลามแก่บรรพบุรุษบ้านเขาตันหยงเป็นประจำทุกปี โอกาสนี้คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเปลโรงเรียนบ้านปูลากาปะโรงเรียนบ้านหัวเขาโรงเรียนบ้านเขาตันหยงมิตรภาพที่หนึ่งห้าสามโรงเรียนบ้านบางมะนาวโรงเรียนบ้านค่ายโรงเรียนอัตรันกียะอิสลามิยะโรงเรียนอิสลามบุรพาโรงเรียนโคกสยาและโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พระราชทานสิ่งของแก่ผู้แทนเด็กเล็กและส่งเยี่ยมเด็กเล็กผู้ปกครองและครูพี่เลี้ยงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาตันหยงที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาตันหยงขึ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองและเสริมสร้างพัฒนาการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษาในระดับปฐมวัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปกองบังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง ค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสิรินธรครบ สี่สิบห้า ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานชื่อค่ายสิรินธรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามพระนามาภิไธยสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดค่ายกองทัพบกจึงอนุมัติให้เป็นวันสถาปนาค่ายสุรินทรส่วนกรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง มีภารกิจหลักด้านความมั่นคงของประเทศแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้จัดกำลังพลสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพื้นที่จังหวัดยะลาดูแลชุมชนไทยพุทธและวัดในพื้นที่เสี่ยงจนเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนไทยพุทธ ที่สนามฟุตซอลนาควานิชค่ายสิรินธรทรงติดตามงานโครงการทหารพันดีของหน่วยร่วมกับฟาร์มตัวอย่างบ้านจำปูนเพื่อขยายผลโครงการไปยังส่วนราชการและประชาชนอย่างต่อเนื่องจากปัญหาน้ำท่วมเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้ประสานงานที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพื้นที่โครงการคูคลองรอบค่ายและเส้นทางเลียบค่าย ด้านการขยายผลจากฟาร์มตัวอย่างจัดทำแปลงปลูกดอกปทุมมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การประกอบอาชีพเสริมแก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ทั้งทฤษฎีและเชิงปฏิบัติการด้านเกษตรกรรมปลูกพืชพระราชทานและทำแปลงปลูกดอกปทุมมาเพิ่มเติมด้านการปศุสัตว์ยังคงเลี้ยงเป็ดไข่สายพันธุ์กากีแคมเบลและไก่ไข่อารมณ์ดีสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดใช้เครื่องฟักไข่เพื่อขยายพันธุ์ทำให้ได้ลูกที่มีคุณภาพลดการสูญเสียเลี้ยงโคสายพันธุ์พื้นเมืองและสายพันธุ์บรามันขยายพันธุ์ปลานิลสู่ธรรมชาติและเลี้ยงปลาน้ำจืดในวงปลาตะเพียนขยายผลสู่ประชาชนในพื้นที่ร่วมกับส่วนราชการและฟาร์มตัวอย่าง การขยายผลโครงการสู่ครอบครัวกำลังพลของหน่วย เก้าสิบห้า ครัวเรือนและกำลังพลที่ปลดประจำการรวมถึงครอบครัวของกำลังพลที่ภูมิลำเนาเดิม ยี่สิบห้า ครอบครัวพืชที่นำไปขยายผลเช่นพริกถั่วฝักยาวมะเขือเปราะถั่วพูและดอกปทุมมาทั้งนี้ได้ประสานงานร่วมกับโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านจำปูนและฟาร์มนายปรีชาขยายผลให้ประชาชน ยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนเพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ครัวเรือน ผลการดำเนินด้านการทำเกษตรที่ได้รับการขยายผลจากโครงการฟาร์มตัวอย่างวังพญาท่าธงและโครงการทหารพันธุ์ดีทำให้ปลูกพืชผักได้หลายชนิดเช่นถั่วฝักยาวพริกมะนาวมะเขือเลี้ยงเป็ดเนื้อไก่ไข่ปลากินเช่นปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียนทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเกษตรกรที่สนใจรวมกลุ่มการจัดตั้งเป็นเกษตรกรผสมผสานปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการค้าซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาร่วมกับศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาให้ความรู้และเมล็ดพันธุ์ท่อนพันธุ์ทำให้สมาชิก สามสิบ รายมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท ส่วนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสุรินทร์ได้ดูแลสุขภาพและโภชนาการของเด็กอย่างใกล้ชิดติดตามและประเมินผลนักเรียนชายหญิงทั้ง สี่สิบ คนพบว่าส่วนใหญ่มีน้ำหนักรูปร่างและส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานมีบางรายที่น้ำหนักค่อนข้างน้อยและค่อนข้างเตี้ยได้เฝ้าระวังและติดตามเป็นรายเดือนปรับเมนูอาหารและออกกำลังกายเพื่อให้เด็กเติบโตแข็งแรงสมวัยการเรียนการสอนนำกิจกรรมโครงการ Project Approach มาใช้โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์น่ารู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงให้เด็กได้ทดลองและสรุปผลด้วยตนเองช่วยให้สนุกสนานควบคู่กับพัฒนาทักษะชีวิตกล้าคิดกล้าแสดงออกนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ส่วนศูนย์ส่งเสริมผ้าบาติกค่ายสุรินทร์ยังคงอนุรักษ์การเขียนลวดลายด้วยมือผสมผสานกับการใช้บล็อกปั๊มลายลงบนผืนผ้าและใช้สีจากธรรมชาติเป็นหลัก ปีนี้ได้นำกากกาแฟเหลือใช้จากการบริโภคมาแปรรูปเป็นสีย้อมผ้าธรรมชาติให้โทนสีน้ำตาลธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์ปรับระดับความเข้มของสีได้ตามวิธีและระยะเวลาในการต้มอาทิใช้เกลือและสารส้มเพื่อช่วยให้สีติดทนขึ้นใช้ปูนขาวปรับโทนสีได้หลากหลายปัจจุบันศูนย์ผ้าบาติกค่ายสุรินทร์ส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกแม่บ้านกำลังพลและบุคคลภายนอกที่สนใจเพื่อนำไปต่อยอดงานด้านผ้าบาติกเชื่อมความสัมพันธ์อันดีกับคนในพื้นที่ทั้งนี้กรมหม่อนไหมได้ให้ศูนย์นำผ้าไหมที่เป็นเส้นใยจากธรรมชาติมาทดลองทำผ้าบาติกได้ผ้าที่สวยงามเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์และได้ทำผ้าบาติกเพื่อส่งเข้าประกวดในงานนักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงโอ้ละหนอ My Love ของนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสุรินทร์ด้วย เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมน้อมเกล้าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ตำบลสเต็งอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาในการพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งสอบต.ร่วมกับ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบด้วย ยะลา สงขลา สตูล ปัตตานี และนราธิวาส คัดเลือกข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา และประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือทางราชการ มีคุณธรรมและมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ในการนี้ถวายเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์หนึ่งรูป พระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้าสิบหก คน จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนในโครงการประกวดการทำเกษตร ทุนวรเกษตรเมธี สิบ คน พระราชทานรางวัลสุดยอดสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อเด็กประถมวัยชายแดนใต้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รับรางวัลสำหรับผลงานดีเด่นของจังหวัด
แก่ครูผู้ดูแลเด็กสามคน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึก
ชายแดนภาคใต้ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและพื้นที่จังหวัด การแก้ไขปัญหาและการพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่ดำเนินไปในทิศทางที่ดี เป็นผลสืบเนื่องจากการที่ทุกภาคส่วนทั้งราชการเอกชนและประชาชนเจ้าของพื้นที่ร่วมมือร่วมใจกัน และมีความตั้งใจจริงที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดี ยิ่งขึ้น ความสมัครสมานสามัคคีกันเช่นนี้ เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ เกิดผลเป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวม ความเข้าใจปัญหา เข้าใจความต้องการของประชาชน ดูแลประชาชน เสมือนเป็น ญาติมิตร และช่วยให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างความสุข ความสงบ ความเจริญพัฒนา และความมั่นคงของพื้นที่ชายแดนภาคใต้ สำหรับนักเรียนที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ ขอให้ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้มีพื้นฐานความรู้ที่ดี ต้องรู้จักคิดตั้งเป้าหมายในอนาคต และภาคเพียรพยายาม ใช้ความรู้ความสามารถ ความดีงามเป็นเครื่องมือนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้
จากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องบรรยาย ทรงฟังผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ และผลงานสำคัญในรอบปีของสอบต.ส่วนแรกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สองโครงการได้แก่ โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการเก้าอี้สุขใจ ร้อยรักสู่ครอบครัวอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่วนที่สองการพัฒนาเพื่อสนองพระกระแสรับสั่ง ห้า โครงการ เช่นการให้ความช่วยเหลือ งานทะเบียนราษฎร์แก่คนไทยที่พำนักอยู่ในประเทศมาเลเซีย การสอนภาษาไทยของคนสยามในรัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย ส่วนที่สามผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นโครงการสนับสนุนงานแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการอำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา มีเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลอย่างต่อเนื่อง จากนั้นทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริและโครงการตามพระราชกระแสรับสั่งอาทิกิจกรรมขยายผลนวัตกรรมเก้าอี้สุขใจสู่รองเท้าสั่งตัดเริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการได้สนับสนุนกายอุปกรณ์ให้เด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า รายจากติดตามประเมินผลโดยรวมแล้วมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับ กิจกรรมขยายผลศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสู่โรงเรียนพระราชดำริกลุ่มโครงการกองทุนการศึกษาภาคใต้และโครงการเครือข่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ขยายผลรวมทั้งสิ้น สิบห้า แห่งและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะสร้างเครือข่ายตชดและกองทุนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะด้านการเกษตร พร้อมติดตามและขยายผลการดำเนินงานไปยังโรงเรียนอื่นๆในพื้นที่การพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มานิโอรังอาสลีสอบต.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเสริมและให้ความคุ้มครองชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้มีสิทธิ์ดำรงชีวิตในสังคมตามวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตดั้งเดิมตามความสมัครใจได้อย่างสงบสุข โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ